สวัสดีทุกท่านค่ะ ในนามตัวแทนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะสู่การเดินทางไปยังบริษัทอะไรคะที่เราจะไปคะ WD ย่อมาจาก Western Digital นะคะ ซึ่งเป็นถือได้เลยค่ะว่าเป็นบริษัทที่ทำกิจกรรม Happy Workplace อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ในขณะนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับที่ทางบริษัท Western Digital เนี่ยให้เกียรติ ทางโคราชได้มาเยี่ยมชมนะครับ เป็นที่ทราบดีว่าเรา ได้รับทราบข้อมูลจากทาง Western Digital เนี่ยนะครับว่าเป็นองค์กรที่ทำเรื่องความสุขเนี่ยมานานแล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เกิดน้ำท่วมนะครับ ทางบริษัทนี้ก็ ฟื้นได้เร็ว พนักงานมีความรักกัน และสามารถทำให้ ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ผู้ที่ต้องการให้เกิดความสุขในองค์กร นะครับ esansocity Happy Workplace นะครับที่เปิดตัวโครงการไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นะครับซึ่ง WD ก็มีโอกาสได้ไปแชร์ที่โคราชเหมือนกันนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับมากนะครับ เพราะว่านี่เป็นคณะที่ใหญ่มากที่สุดเหมือนกันนะครับ ที่มาเยี่ยมชมบริษัทเราไม่เคยเปิด บริษัท 120 คนรับคณะเยี่ยมชม ก็ถือว่านี่เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราก็เป็นความภูมิใจของบริษัทที่บริษัทหลายๆบริษัท แล้วก็สภาอุตสาหกรรม จังหวัดนครราชสีมาให้ความสนใจกับบริษัทเรา
ถามคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ก่อนที่เดี๋ยวจะให้คุณพรณรงค์ ลงรายละเอียดถึงโปรแกรม Happy Workplace ที่เรามี ใครอยากจะถามอะไรอยากจะเสนออะไรเชิญเลยครับ
วันนี้เนี่ยในคณะของเราเนี่ยทีมงานส่วนใหญ่นะคะเป็นในระดับ ผู้บริหารระดับกลางแล้วก็ระดับล่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็กังวลเหมือนกันค่ะอย่างที่พี่แซมบอกว่าต้องให้เบอร์หนึ่งในเห็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรนะคะที่จะให้ผู้บริหารระดับสูงได้สนับสนุนโครงการนี้ค่ะพี่แซมมีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างไหมคะ
บอกอย่างนี้แล้วกันว่าพอเราทำ Happy Workplace เนี่ย เราเห็นตัวเลขการลาออกเนี่ยลดลงถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นการรักษาเนี่ยต้องมาก่อนนะ การจ้างเนี่ยมาที่หลัง
Happy Eight นะฮะ
ครับ
1 ใน 8สำหรับท่านนะฮะสำหรับท่านท่านโดนใจข้อไหนมากที่สุดครับผม
ต้องวัดครับ วัดด้วย questionnaire วัดด้วย คำถาม วัดด้วยอิสระในการที่เขาจะตอบกับเรา อย่าให้เขารู้สึกว่าเขียนไปแล้วเดี๋ยวซุปรู้ จะเป็นไรไหมเนี่ย อย่างเงี้ยผิด เป็น WD เนี่ย ถ้าเรียงตามลำดับกราฟแล้วเนี่ย Happy Heart คือเรื่องที่เราทำเนี่ยมากที่สุด
ก็คือในเรื่องของการสื่อสารนะคะทำยังไงจะสื่อสารถึงพนักงานได้เร็วแล้วก็ทั่วถึง
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการย้ำคนทุกคนว่าการสื่อสารสำคัญ เพราะฉะนั้นแต่ละ layer แต่ละหัวหน้าลูกน้องเนี่ยจะต้องมีการคุยกันบ่อยๆอันดับ2องค์กรเยอะๆเนี่ย คุณจะสังเกตว่าจำเป็นที่จะต้องมีบอร์ดเยอะ และที่สำคัญที่สุดนะฮะ บอร์ดที่จำเป็นเรียกว่าบอร์ดเอกอะบอร์ด A อะ บอร์ดนี้คุณต้องสั่งให้พนักงานว่าทุกคนต้องอ่านนะ เพราะบางทีเนี่ยคุณไปบอร์ดเนี่ยคุณจะเจอเรื่องโอ้โหบางทีติดกันเต็มไปหมดแล้วตัวหนังสือเล็กกระจึงหนึ่งนะอ่านไม่ไหวหรอกเต็มมีแต่ ข้อความอ่ะไม่มีภาพไม่มีอะไรเลย เด็กเขาเบื่ออ่านผ่านแล้วก็อ่านไปแล้วก็ไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย เสร็จแล้วพอคุณจะติดเรื่องที่จำเป็นปุ๊บนี่เด็กไม่ได้อ่านละ เพราะคุณทำพลาดมาตั้งแต่ต้นไง เพราะนี้คุณต้องมีบอร์ดเนี่ยสมมติโรงงานคุณมี10บอร์ดเนี่ยคุณต้องบอกกับเด็กว่า2บอร์ดนี้นะ must read ต้องอ่านอีก8บอร์ดก็อยากอ่านก็อ่านไม่อยากอ่านก็ไม่ต้องอ่าน
การเดินทางมาครั้งนี้ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์อย่างยิ่งนะได้รับความรู้ กลับไปได้รับแรงบันดาลใจกลับไป แต่ละท่านคงไม่มากก็น้อยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณพรณรงค์ได้เน้นย้ำนะครับ ได้เห็นในจาก Presentation นะโครงสร้างที่จำเป็นต้องจัดตั้งให้มี ในฐานะตัวแทนของโครงการและในฐานะตัวแทนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลประเทศไทยจำกัดเป็นอย่างยิ่ง
คือถ้าการทำกิจกรรมอะไรก็แต่ที่เราทำแล้วเราไม่มีการประเมินผลเนี่ยเราจะไม่สามารถรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันอยู่ในระดับไหนนะครับถ้าไม่มีการประเมินผลการพัฒนามันจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นทุกกิจกรรมที่เราทำการประเมินผลเนี่ยเราจะมองใน2มุมมองก็คือมุมมองของในเรื่องของการที่จะพัฒนา กิจกรรมต่างๆให้มันดีขึ้น หรือการทำกิจกรรมต่างๆแล้วแต่ว่าประสบความสำเร็จหรือมากน้อยเพียงใดนั่นคือมุมมองของการทำกิจกรรม เราต้องรู้ว่าคนองค์กรเราเนี่ยมีความสุขอยู่ในระดับไหน และสิ่งไหนที่เขายังขาดใน8มิติของความสุข เขาควรจะพัฒนาสิ่งไหนเราจะได้จัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับสิ่งที่ออกมาจากผลการประเมิน
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของคนสององค์กรเนี่ยเดินมาควบคู่กันนะครับอีกคนหนึ่งห่วงใยเพื่อนพนักงานอีกคนหนึ่งมองหลักการในภาพของประเทศและสองคนเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยมาเจอกันก็เลยทำให้สสสเนี่ยบวกกับสภาอุดที่โคราชบวกกับเวสเทิร์นดิจิทัลเนี่ยช่วยกันคิดช่วยกันทำจนกระทั่งวันนี้เนี่ยมี Happy Workplace ในรูปแบบที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้ ความสุขผมเชื่อเหลือเกินว่าคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครปฏิเสธ ไม่ใช่เพียงแค่เราเองที่อยากมีความสุขเราจะทำไงให้เพื่อนพนักงานที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยมีความสุขและเชื่อผมอย่างหนึ่งว่าเมื่อพนักงานเรามีความสุขสิ่งดีๆจะตามมาอีกมากมายมหาศาล นะครับเราไม่ใช่เพิ่งทำกันเมื่อวานนี้เราหรือเมื่อวันก่อนวันนี้นะครับตัวผมเองทำเรื่อง Happy Workplace มาเกือบ6ปีแล้วนะครับแล้ววันนี้เรามีภาคีเครือข่ายเต็มไปหมดทั่วประเทศไทยแล้วทุกคนพูดได้คำเดียวว่านี่คือสิ่งที่จำเป็นนี่มีความสำคัญและนี่คือแนวทางชีวิตที่เราจะดำเนินต่อไป